ฮัลโหลตอนเช้าที่อากาศไม่ร้อนมากนะคะ วันนี้มารีวิวรถ City Hatchback E H E V R S สีดำมุก เป็นรถของพี่เมย์นะคะ ที่เราส่งมอบไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะมารีวิวรอบคันกันดีกว่าค่ะ ตัวท็อปนะคะเขาก็จะได้เป็น Sport อาร์ เอส มาแบบนี้เลยกระจังหน้า Gloss Black นะคะมีโลโก้ อาร์ เอส ไฟหน้า แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะชุดแต่งรอบคันจะเป็นแบบ อาร์ เอส หมดเลยนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะเขามาแล้ว แล้วก็ล้อแม็กของเขาก็จะเป็นลายดำเงาแบบนี้คือสวยจึ้งมาก แล้วก็จะมี lane watch มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวสีดำคือแบบยังไง มันปึ้งมันจึ้งมันอึ้งมันโอโอเลยนะคะ แล้วมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีกันชนด้านล่างที่เท่สปอร์ตมากๆเปิดฝาท้ายมาฮึบเฮ้ยมีอะไรก็มีของแถมค่ามีถาดหายมาให้เนาะอันนี้ก็คือหน้าหลังนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมาเยอะเธอ ยิ่งพับเบาะได้คืออันเนี้ยประสงค์สุดๆพับเบาะได้เยอะอีก ไฟหลังของเขาก็จะเป็นไฟหลัง แอล อี ดี นะคะ แล้วเปิดท้ายมาคือคืออะไรคืออะไรคือลายเบาะหนังของเขาจะเป็นหนังดำตัดด้ายแดงมียางปูพื้นมีแอร์หลังมีที่ชาร์จแบบแบบ Type C สองจุดอ่ามาด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่คิดว่าได้ติดให้แล้วนี่คอนโซลด้านหน้านะเขาก็จะเป็นคอนโซลดำตัดด้ายแดงนะคะ ตัวท็อปคือแน่นอนเลยว่าเขาแต่งสปอร์ตมากเธอใครชอบนะคะเซฟคลิปนี้ไว้แล้วก็มาทำแคมเปญโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะสำหรับ City Hatchback E H U V กับเซลล์การ์ตูนจัดเต็ม รีบทักมาหน่อยนะ อยากขายอ่ะ